สวัสดีครับ พบกับช่อง Khowhom&Porsche อีกครั้งหนึ่งนะครับ แน่นอนครับสำหรับช่องนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการศึกษาเรื่องของเกม หรือเรื่องของกิจกรรมอะไรต่างๆ ที่มันเป็นการเสริมความรู้อะไรประมาณนี้นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงปัญหาของสังคมไทยสมัยนี้ ซึ่งผมมองว่าหลายคนอาจจะมองว่าไม่ได้เป็นปัญหาก็ได้ หรือหลายคนอาจจะมองว่าเป็นปัญหาก็ได้ นั่นก็คือเรื่องของโรงเรียนนั่นเองนะครับ ก็คือเรื่องของการศึกษาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราจะสังเกตได้ว่าในสมัยนี้โอ้โหที่เรียนพิเศษเนี่ยเยอะแยะมากเลยทีเดียว คือถ้าเป็นในกรุงเทพเนี่ยที่เรียนพิเศษเนี่ยมันมีมาตั้งนานนานนมมากๆแล้วนะครับ ก็น่าจะประมาณ เยอะนะครับ 30-40 ปีอะไรก็ว่าไป แต่ว่าสำหรับในต่างจังหวัดเนี่ยคือถ้าย้อนเวลาไปสักประมาณ 30 ปี 20-30 ปีเนี่ยยังไม่มีที่เรียนพิเศษอะไรเลย แต่ว่ากรุงเทพเนี่ยน่าจะมีมานานแล้ว แน่นอนว่ามีไว้ทำไมก็มีไว้เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้ เรียกว่าเรียนอะไรที่มันทำให้เก่งขึ้นอะไรประมาณนี้ได้ฝึกทำหรือข้อสอบหรืออะไรต่างๆ เพื่อเอาไปใช้อะไรต่างๆนานา ก็เป้าหมายของการเรียนพิเศษมันก็จะประมาณนี้ครับ บางคนก็เอาไว้ซ่อมเสริมในส่วนที่ตัวเองอาจจะไม่เข้าใจ หรืออาจจะทำให้ตัวเองเก่งขึ้น คนเขาก็เลยสงสัยนะครับว่าโดยเฉพาะผู้ปกครองครับหรือคนที่อยู่ในแวดวงการศึกษา หรือคนนอกอะไรต่างๆเขาก็สงสัยว่าแล้วตกลงโรงเรียนมีไว้ทำไม <laughs> ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดว่า ยอมรับกันแบบเปิดเผยเลยนะครับผมอย่างผมเนี่ยก็ได้คุยกับคนที่เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับวงการการศึกษาไม่ว่าจะเป็นนักเรียน หรือจะเป็นคุณครู หรือจะเป็น ผู้ปกครองเนี่ยผมก็ได้คุยมาหมดแล้ว ซึ่งถ้าเราพูดกันตรงๆเลยเนี่ยความสำคัญของโรงเรียนเนี่ยคืออะไรก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นที่ที่นักเรียนไปเจอเพื่อนแล้วก็ไปคุยกับเพื่อนเท่านั้นนั่นคือแค่นั้นเองจริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึง ผู้ปกครองหรือนักเรียนที่อาจจะขาดโอกาสในการไปเรียนพิเศษ ผมมองว่าโรงเรียนเนี่ยยังมีความสำคัญอยู่ แต่ว่าถ้าในมุมมองของผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนที่มีฐานะดีเนี่ยความสำคัญของโรงเรียนก็อาจจะลดน้อยลงไปก็อาจจะไม่ได้มองว่า มันสำคัญเรื่องการให้การศึกษา แต่ว่าคนที่เรียกว่าฐานะอาจไม่ดี ไม่มีโอกาสเรียนพิเศษสักเท่าไหร่เนี่ยเขาก็ยังเห็นว่าคุณครูก็คือผู้ให้ความรู้อะไรต่างๆนานา ก็อาจจะมุมมองต่างกันนิดนึง เพราะว่าคนที่มีฐานะดีเขาก็สามารถส่งลูกไปเรียนพิเศษได้อะไรต่างๆนานาหรือจะเรียนกี่วันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ดังนั้นก็อย่างที่ผมพูดนะครับ พูดแบบตรงๆแบบตามประสบการณ์ที่ผมเจอเลย แล้วก็ ผมเนี่ยมีทัศนคติในแง่ดีมากๆกับเรื่องของโรงเรียนอะไรอยู่แล้วเพราะผมก็ยังมองเห็นความสำคัญของเรื่องโรงเรียน เพียงแต่ว่าถ้าว่ากันตามตรงก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเป็นที่ที่นักเรียนเอาไว้ไปเจอเพื่อนเท่านั้น บางทีนักเรียนสมัยนี้ยังไม่ค่อยเคารพคุณครูเลย แล้วก็ไม่กลัวด้วย เนื่องจากว่า อะไรที่มันเปลี่ยนไปนะครับเรื่องการลงโทษหรืออะไรก็ทำไม่ได้จะดุหรืออะไรมากก็ไม่ได้แล้วนอกจากเรื่องของการที่ไปเจอเพื่อนไปคุยกับเพื่อนอันนี้ผมเน้นนะครับเฉพาะกลุ่มนักเรียน ที่มีผู้ปกครองที่มีฐานะดีเขาเนี่ยแค่ไปหา connection เท่านั้นเอง connection ในที่นี้ก็คือเมื่อโตไปแล้วเกิดได้ทำธุรกิจหรืออะไรก็ใช้เพื่อนเนี่ยเพื่อนที่เจอกันตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมหรือมหาวิทยาลัยเนี่ยก็สามารถเป็น connection ให้กันได้ก็มาช่วยกันอุดหนุนเปิดร้านคุณก็มาอุดหนุนช่วยกันนั่งกินหรือถ้าเกิดขายสินค้าก็ช่วยอุดหนุนช่วยซื้อขายก็อย่างที่ทราบนะครับว่า ห้องพิเศษ <laughs> พูดถึงเรื่องห้องพิเศษในโรงเรียนต่างๆด้วยบางทีเนี่ยก็เขาก็ไม่ได้ซีเรียสว่าห้องพิเศษนี้จะสอนได้ดีหรือไม่มันก็เป็นการคัดกรองคนเท่านั้นเองว่าคนที่อยู่ในห้องพิเศษเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีฐานะดีจะเรียนเก่งหรือไม่เก่งเราไม่ทราบนะครับแต่ว่าต้องมีฐานะดีดังนั้นมันก็เป็นการคัดกรองไปในตัวว่าเราจะเจอคนที่มีฐานะเท่าเทียมกันก็เป็นการสร้าง connection เพราะว่าเอาจริงๆนะครับต่อให้เป็นโรงเรียนที่ดีมากน้อยแค่ไหนอะไรก็ตามนะครับสุดท้ายผู้ปกครองก็พานักเรียนไปเรียนพิเศษอยู่ดีก็ ผมก็เลยมองว่าเดี๋ยวนี้บทบาทหรืออะไรต่างๆของโรงเรียนเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปความสำคัญโดยเฉพาะ ต่อกลุ่มผู้ปกครองที่มีฐานะดีอยู่แล้วเขาอาจจะไม่ได้ เห็นว่าโรงเรียนคือสถานที่ที่ให้การศึกษาหรือว่าอะไรประมาณนี้เขาก็แค่เห็นว่าเป็น connection ยิ่งเป็นห้องพิเศษเนี่ยเขายิ่งคัดกรองคนได้ง่ายว่าเขาจะเจอคนที่อยู่ในระดับเดียวกันพอโตไปปุ๊บก็นัดแนะชวนกันไปเรียนห้องพิเศษต่อแล้วก็อาจจะดังนั้นนะครับก็ เวลาเรียนจบมาทำงานหรือว่าอะไรเนี่ยก็ยังสามารถติดต่อทำธุรกิจหรือว่าร่วมทำอะไรกันได้หรือช่วยอุดหนุนอะไรกันได้ด้วยนี่ครับผมก็คือบทสิ่งที่ผมมองว่าโรงเรียนเนี่ยก็ขาดความสำคัญไปเยอะแต่อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเป็นนักเรียนทั่วๆไปผู้ปกครองที่มีฐานะปานกลางหรือทั่วๆไปหรือจนหรือที่ไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะให้ลูกไปเรียนพิเศษโรงเรียนก็ยังมีความสำคัญอยู่ดีนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ